ตอนนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับกำลังมาแสดงความดีใจนำอย่างหลายนะครับ นี่ครับ นี่คือพี่น้องเพิ่นเด้อนี่สามพี่น้องเพิ่นเด้อสามพี่น้องคน
มามามาเร็ว
นั้นแฟนเพิ่น หอมแก้มเบิ่งโอ้ย หอมแก้มเบิ่งโอ้ย รู้สึกว่าหอมบ่
ธรรมดามือตบอกนะ
มีชาวบ้านมาแสดงความดีใจนำอย่างหลายเลยครับนี่ครับ นี่ครับ คนนี้กับพี่น้องเพิ่นเนาะเบิ่งเนี่ย โอ้ โอ้ดีใจนำดีใจนำดีใจนำให้ลอตเตอรี่โซ่เบิ่งโซ่เบิ่งโอ้ นี่ครับรางวัลที่หนึ่งคนพูดก็เป็นแผง <laughs> ลอตเตอรี่อยู่ข้างหลัง โอ้ <laughs> โอ้โอ้ดีใจนำดีใจอ๋อเพิ่นซื้อแค่เบิด300เบิดจักใบ
300เพิ่นก็จกแบ่ง500 จ่ายเพิ่น
แล้วโอ้เนี่ยมาเลย
เพิ่นเบิดจักใบ
สามใบ
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
เบิดสามใบ ซื้อเบิดสามใบ
บ่แมน
สามใบ 302ใบ03มีใบ
ถือเลย
เห็นเขาโบกตลอด
เดียว
อ๋อ
ทางเลยเขาเฮ่กันว่าเขาเฮ่เบิด
อืม
แมนบ่แมน
ดีใจว่าสั่นเลยบ่
บ้านนี้ผมกับบ่ท่านเสือผมไปพ้อกันอยู่สี่แยก
บ่ เออ
บ้านไม่เฒ่านะสี่แยกร้านค้า
เออ
พอคิดไปเบิ่งงัวเห็นว่าตะเวนมันสูงเลยบ่เอางัวมา
อืม อืม
เขาไปกับพี่สาวเขานี่แหละ
บ่
บ้านผมอยู่ทางในพูน
อืม
โอ้ คนสิได้อย่าใส่หมวกมันมืด
มันมืดเออมันมืด เออ เปิดเผยได้ไหมเนาะ
ออกโล่งๆหัวงอกๆคือผมนี่
เออโล่งๆให้เห็นกันทั่วประเทศ
จ้าๆเลย
<laughs>
เอ
เออโอ
เจ้ามีเลี้ยง้
นี่คนขายลอตเตอรี่ให้ที่ถือรางวัลที่หนึ่ง
เจ้ามีเลี้ยงเบิกมาบ่
บ่ครับโอ้ยบ่ทันได้ไปฮอดตลาด
บ่
บ่คอยซื้อไว้ให้เจ้าแกซื้อให้แล้วบ่มีตังค์อยู่เทิงชั้นสองพุ่น
อืม
แผงนี้รวย
โอ้เบิ่งสักยันต์เต็มเลยเนี่ยแผงเนี่ยรวยอีหลี
แทงเขาว่านั่น
<laughs> แผงนี่รวยครับ
แทงบ่สอดเนาะ
โอ้ยเจ้ามาขายให้เพิ่นจะไดเนี่ย เพิ่นมาจะได้มาขายให้เพิ่น
โอ้ยกลับ
เพิ่นมาทุกงวดแหล้
มาขายให้เพิ่นประจำครับมาทุกงวด
วเพิ่นมาแวะนั่งกิน
โอ้มาทุกงวด
ครับผมลูกค้า
งวด
น้ำหวานนั่ง
ประจำ
บ่งวดนี้เพิ่นซื้อเบิดจักใบ
งวดนี้บ่
แม่น
300กว่าบาท
เพิ่นซื้อ <laughs> สามใบมั้ง
ซื้อเบิดสามใบ
ส่วนมากสบายเฮียนสิซื้อหลายเฮียน
อ๋อ
เฮียหลังนี้ก็ซื้อเป็นหมื่นหมื่นเหมือน
นั่นสิโดนๆเทื่อสิซื้อเทื่อ
เออสิซื้อเทื่อ
ได้
ครับผมงวดนี้
เออ
บ้านนี้เพิ่นก็ถือนำ
งวดที่แล้วก็ได้แสนกว่าเลย
ครับ
โอ้งวดที่แล้วก็ถือคือกัน
ได้สุงวด ครับได้สุงวดเพิ่นนั่นได้สุงวด
โอ้เพิ่นถือนำสุงวด
ครับผม
บ้านหลังนี้ถือสุงวด
แต่มื้อนี้เจอน้องสาว
เพิ่นเป็นพี่สาว
ครับมันเป็นพี่สาว
พี่สาวของเมียผม
อ๋อพี่สาวถือสุงวด
ครับ
หลวงพ่อแหลมมันเด้แล้วก็ถือนั่นมันหนึ่งแสน
นี่งวดวันหนึงก็หลวงตาบ้านไหนบ้านดงนี่ก็ถือรางวัลที่3 160,000
โอ้
ต้องคอยพระท่านได้
160,000
ครับผม
ตรวจอยู่น่ะซื้อไว้อ้ยู่
โอ แสดงว่าแผงเจ้านี่คนถือดูอีหลีเนาะ
เข้าสุงวด ครับบ้านเขานี่ถือสามตัวชุดใหญ่5 ใบ
เออ
บ้านพุ่นถือ สามตัวหน้าสามตัวหลังอู้เขาหลายงวดนึงเขาก้อน
บ้านกุดไว้นะ
ว่า
เขาหลายครับ
บ้านกุดไว้นั่นถึงรางวัลที่เท่าไหร่ที่หาบ่บ้านอีหยังเลยไปนั่นน่ะ ที่อบตนั่นดิ
รางวัลที่ใดบ่จักดอกได้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนตั้งแต่ปีก่อนก็ถือเลยรางวัลที่
เออมันเข้ามาเรื่อยๆครับตัวนั้นมันไกลล่ะ
มันก็ไหล
บอกไกลๆ
อืม
มาหากันแหละ
บอกไกลๆบอกไกลๆนี่ล่ะ
เอ
งวดที่แล้วบอกน้องสาวว่าเราบอกให้มันถึงรัตนะเลยไหน
อ อืม เออ
ทีนี้น้องสาวว่ามันจะมีค่ารถมาฮอดซีคออยู่บ่มันว่า
เออ
ทางพี่บอกว่า
เนี่ยพี่สาวเนี่ยคอย
เดี๋ยวกูจะส่งค่ารถไปให้มันมา
เออ
เออมันมาลีมันมาตะเลิดคอยอ่ะ
มันถึก
ขนาดเจ
รางวัลที่หนึ่งเลยว่ะ
เออ
ขนาดเมื่อนั้นเจว่าบ่มีเงินบ่มีเงินก็เอานี่สองสามใบขันดวงมันสิดี
เออคอยว่าเอาก็เอาที่คอยว่าเขาให้เส้นบนได้พุ่นว่ะ
อ๋อลอตเตอรี่นี่เส้นไปสมอนี่
เอาไปให้เส้นแล้วล่ะ
ก็ขาประจำก็เส้นเนาะจ้า
ขาประจำเส้น
ผมได้ทุกรูปแบบผมได้ทุกรูปแบบ
เส้นก็นัดวันจ่าย
โอ้
ให้เฉพาะคนเก็บไง
โอ้เจ้าให้เฉพาะคนเจ็บไง
ครับคนที่ลูกค้าประจำ
เขาทำงานอยู่แล้วมานั่งกินน้ำกิน
อ๋อคนขาประจำ
ครับผม
ท่า
อ๋อถึกรางวัลที่หนึ่งนี่เพิ่นก็เซ็นไปคือกัน
บางทีตำบักหุ่งกินกันนี่ล่ะ
ไก่คนถือรางวัลที่หนึ่งนี่เพิ่นจ่ายสดครับผม
อ๋อเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อ
น้อยน้อยน้อยเพิ่นซื้อน้อย
ใจสด
สองใบเอง
อ๋อเพิ่นซื้อ
ไอพี่บอกว่าคันบ่มีเงินก็เซ็นเอาตี
อืม
อ๋อ
ใจ
ใจสด
เพิ่นก็เลยจกกระเป๋าจ่าย
ครับ
ครับผม
โอ้ดีใจนำดีใจนำ
ดีใจน้ำเพิ่นครับ
ซื้อสดไหน
ดีใจนำเพิ่นดีใจนำเพิ่น
ดีใจน้ำ คนเพิ่นสิเฮงนะครับ
เพิ่นสิเฮงเออ
ไอ้เจ๊ฟังอยู่เจ๊เจ้าเลือก
เนี่ยจังได้
กันเลขเหลือ
เอา
ล่าสุดเลยครับเหลือหน่อยเหลือหน่อย
บ่ เหลือหน่อย
ครับเลขเหลือประมาณจักร้อยกว่าใบเนี่ยล่ะเพิ่นมาเอาหมู่บ้านยังมาแรง
เหลือหน่อยแล้ว
มันบาย
โอ้โอ้แสดงว่าเลขคอนแล้วแทบสิบ่มีคนเอาแล้วตัวนี้
ๆครับ
มาให้เพิ่นนี่
แต่ว่างวดนี้ของผมมันมาหลายเลข
มาเพิ่นจะลงมานี่ว่างวดหนึ่งหลายรอบอยู่
รางวัลที่หนึ่งสามตัวหลังนี่มาหลายแฮง
เราซื้อมือว่านก่อน
อืม
ครับผม
น่าจะไล่เนาะมือว่าน
ไอ้โดมไปเลย
ถามซื้อคนขายก่อน
อยู่กับแม่อยู่กับแม่
โอ้ย
คนขายอยู่บ้านไหน
ของพ่ออยู่นู้น
ฮะ
ครับผมอยู่บ้านโชคชัยนี่ครับ
บ้านโชคชัยโอ้แต่บ้านโชคชัยตำบล
บ้านตกใจผู้เจ้าบักฟู่บ่
ตำบลตรวจ
ตรวจนี่ตัวเนี่ย
ฮะ
ครับผม
อ๋อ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 
ไปเฮ็ดงานกับบักฟู่ตกใจ
คือมากับโชคกับชัยนะครับผม
เออมากับโชคกับชัยเลยบ้าน
อยู่ชั้นหลัง
เออ
โชคชัย
ชั้นบนน่ะเปิดถุงออกจะมี
ครับผมโชคชัย เอาโชคกับชัยมาให้
คนขายนี่อยู
เห็นไหมต้มถุงพลาสติก่อ่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดซื้อจังใดซื้อจังใด
31หมู่13ครับ
31หมู่13 ตำบล
ครับตำบลตรวจ
ตรวจ
ครับชื่อนายอ้วนทำทอง
นายอ้วนทำทอง
ครับผม
ครับคนขายลอตเตอรี่ที่ถึงรางวัลที่หนึ่งซื้อกับเพิ่นนี่เฮงประจำ
มาแล้วนี่ครับเนี่ยมาแล้ว
เมียเจ้าขึ้นหน้าต้านอ่อนกว่าเจ้าตัวอ่อนตะบักแห้งเลยนะแม่นบ่
เกือบรอบหนึ่งเกือบรอบครับ
รอบหนึ่งเลย อืม
ผมไปทหารเท่านั้นตัว
12 ปีพุ่นที่รอบหนึ่ง
บัดนี้ กลับมา พักทหารเนี่ยผมก็เลยตา
โอ้งัวเลี้ยงจักโต
สาม
เลี้ยงสามโต
หาขาย
ต่อไปเต็มข้อครับต่อไปเต็มข้อ
ไปสองแล้ว
โอ้ต่อไปสิเต็มคอกแล้วมั้งนี่
ต่อไปมีโอกาสเต็มข้อ ลักษณะนั้น
งัวเจ้าสามโตนี่บ่
ครับตอนแรกมันหาขายไปสอง
อ๋อ
โดนไปเก็บคืนไม่ใช่ของพ่อ
เพิ่นบ่ได้ฝันเลยแต่ว่าเพิ่น
โอ้ยเดี๋ยวเจ้าของเขามาก่อนให้เจ้าของเขามาก่อน
โอ้นี่แฟนเพิ่น
มัดงัว
มันจะดังก่อน
แฟนเพิ่น
อยู่นั่น
เขาเลย
แฟนเพิ่นโอ้ดีใจนำดีใจนำ
มันสิดังกันเขา
เขาโบ
ดีใจครับดีใจทั้งหมู่บ้าน
กทางทางนะโว้ยไป
บ่
ทั้งหมู่บ้าน
จอด
เออ
เขาเฮงานศพเขาเฮกันมาสั่นโอ้
บ่
เนี่ยจะได้
ไม่ใช่ โอ้ย
ไม่ค่อยจริงใจแต่ไอ้คู่นี้อะ
ดีใจนำดีใจนำ ดีใจนำ เจ้าจะได้จังถือตัวแรกๆ
จ้ะ
เจ้าฝันบ่เฮ้ยแนวใดเจ้าฝันบ่
ไม่ฝันเลยไม่ได้ฝัน
บ่ฝันเลย
ไม่ได้ฝันคือที่จับก็อยากซื้อตัวนี้ไอ้3003แค่นี้ก็ซื้อแค่2-3ใบแค่นี้
เอาเขาเพิ่นมา โอ้ก็ซื้อแค่นี้เอง
จ้ะ
เขามาก็หยิบเอาเลยบ่หรือยังไง
จ้ะเขามาหลายรอบเขามาตื้อให้ซื้ออยู่หนูไม่รู้ว่ายังไม่ฝันยังไม่ฝันมันจะไปซื้ออะไรเนาะยังไม่ทันฝัน
เออ
นะผม
เนาะจ
อืม
นหวยจะออกแล้วก็เลย
จนหวยจะออก
จ้ะ ก็เลยเอ้าเขามาแล้วหวยจะออกแล้วพรุ่งนี้ซื้อ 3ใบจ้ะ
เจ้าซื้อจากใบเจ้าซื้อจากใบนี่ ซื้อ3ใบ
ซื้อ603กับ630เนาะ
หก
กลับกันไปกลับกันมาก็เลข 3003นี่แหละ
โอ้ เจ้าชอบตัวนี้เลย
จ้าก็หยิบมาไอ้ตัวนี้มันเป็นเลขประกันชีวิตแต่ว่ามันยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปีก่อนปีที่แล้ว ก็เลยลองซื้อดูเผื่อมันเลขท้ายกรมธรรม์
อ๋อชื่อ เลขใบประกันชีวิต
จ้ะแต่ตัวนี้มันยกเลิกไปแล้วใบแต่ก็เคยถูกกับเขาอยู่
เออ เออ
3003นี่แหละเคยถูกกับเขาอยู่จ้ะ
มันเป็นเลขประจำเลขชอบ
เลขเคยซื้ออยู่เคยถูก
โอ้ยจะเป็นหักเมียคัก
<laughs> โอ้ยอยา
จะเป็นหักเมียคัก
มันไม่ค่อยจริงใจ
เจ้าเนี่ย
สัญญา
คอยขอถามซื้อเจ้าซื้อจังไดก่อ
สัญญา
ชื่อจริงป่ะ
เออ
เอามาไกลๆเราชื่อสัญญาจ้ะ
สัญญาสิมอุด
สัญญา
จ้ะ
ครับสัญญาโยยิงสองโต
สัญญาสิมอุด
จ้ะ
ครับ สิมอุด
อายุเจ้าจักปี
ปีนี้มันก็เกิด20น่ะปีนี้มันก็40กว่าแล้ว
20 40เท่าไหร่ฮะ
44
44ปี
44 ปี
อายุ44ปีอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อน
มัน 102จ้ะ
102ครับ
หมู่ที่
หมู่10
หมู่ 10ตำบลกุดหวาย
จ้ะ จ้ะ
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
จ้ะ
นะครับนี่คือชมหน้าผู้ที่ คนโคตรเฮง <laughs> ไม่คิดว่าฝัน
ไม่คิดไม่ฝัน
<laughs> โอ้สุดยอดอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
คนเลี้ยงวัวคนเลี้ยงวัว
คนเลี้ยงวัว
คนเลี้ยงวัว1 ใน 30 ล้านลูกชาย
ลูกก็มาดีใจน้ำลูก
เอาลูกชายก็ด้วยอ้าว
มี3 คน
อ๋อลูกมีกี่คนเนี่ย
3คนจ้ะ
3คนเขาไปใส่เบิด
อ๋อก็มีครอบครัวแล้วก็อยู่ในเมืองจ้ะ
โอ้ยข้าได้ลูกได้เมียหมดแล้ว
อ๋อเขาอยู่สุรินทร์กันหมด
เขารู้ข่าวแล้วเดี๋ยวก็มา
อ๋อเขารู้ข่าวแล้ว
เขารู้ข่าวแล้ว
เดี๋ยวมันก็ไม่แห่นแล้วเนาะ
เขารู้ข่าวแล้วเดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวเขาก็มาต้นนี้ลูกชายคนเล็ก
จ้ะ คนเล็กจ้ะ
ครับคนหน่อยลูกหลงลูกหลง
คนหน่อยจักปีล่ะลูกคนหน่อยนี่
ป.5 แล้ว 11
11 ครับ
11ปีแล้วเรียนอยู่ไสหำ
12 ปีแล้ว
บ้าน
พูดไว้นี่เลย
โรงเรียนบ้านกุดหวายครับ
โรงเรียนบ้านกุดหวาย
พูดดังๆดิ
อ๋อ ครูได้สอนเนาะนี่เนาะหำ
ครูชื่ออะไร
ครูชื่ออะไรครับ
คุณครู
จำชื่อครูไม่ได้
ม่วงชื่อจริงชื่อ นางสุจิตรามนุสน
มนุษย์สนอ๋อ
และคร
ต้น
ู
เสียดายมัน
นายวิรยุทธ์คำงามผู้อำนวยการโรงเรียน
เขาจะออกข่าวดิ
นาย
<laughs> ตัวนี้เป็นพี่สาว
พี่สาวจ้ะพี่สาว
ครับพี่สาว
โอ้
แท้ๆจ้ะ
พี่สาวแท้ๆตอนซื้อนี่อยู่กับพี่สาวเลยบ่
ครับ
อยู่ด้วยกันนะจ๊ะบังคับไม่เอานะ
บังคับให้ซื้อเลย
โอ้
อย่าเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า
เจ้าบังคับให้เขาซื้อเลย
จ้ะ
ก็เขาว่าไม่เอาเนาะ
ก็ไม่มีค่อยมีตังค์
โอ้
เขาใจน้อยหนูใจใหญ่
เลย
รู้ใจใหญ่
นะหนูก็ให้เขาซื้อ
บังคับให้เขาซื้อเลยเขาก็เลยหยิบเลย
เขาเลิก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 
ซื้อแค่2ใบเองถือเลย
3ใบ
3 ใบ
สามใบสามใบ
จ้ะ แต่ตัวถูกเนี่ยมันมีแค่ใบเดียว
ว่า
จ้ะ
บ่สั่นละ 12 ล้าน
คน สีหิ่งครับ คนสีหิ่ง
เออเจ้าเป็นจังไดจังไดเอามาให้เขา
เออ โอ้ยกะ
มันก็เอามายัดเยียดให้คือเก่านั่นแหละ
มาหลายรอบแล้ว <laughs> มา
มา
เออ
ทุกวันมาทุกวัน
สุบรอบครับผม
มา
มาหาเพิ่นสู่รอบ
มาทุกวัน
ครับผม
คนมานั่งนี่แหล้วอยู่แค่นี่แหละ
ให้ตะพาน
อ๋อ
จ้ะ
ครับผม
พี่สาวเราถูกรอบเลยแต่เราบ่ค่อยซื้อแล้วเพิ่งซื้อนี่แหละ
จ้ะ
อืม
ต้นซื้อที่หนึ่ง
ครับคนสิซื้ออยู่ดนๆซื้อเท่านึง
อืม
งวดนั้นไม่ถูกเนาะ
อ๋อ
ครับผม
30 ล้านเนาะ
เออ
<laughs> ใบนะเส้นหนึ่งนะใจปั๊บใจปั๊บ
ได้บ่
น้องแท้ๆ
น้องแท้ๆแล้วน้อง
โอ
ค่ะ
สุดท้อง
้คนสุดท้อง
<laughs> คนสุดท้อง
คนสุดท้อง น้อง
อืมนี่พี่สาวเจ้าจะมีจะคนไอ้จะมีจะคนมีจะคนคุย
ค่ะคนนี้พี่สาว อ่ะสี่คนค่ะสี่คนอีก
สี่คนนี้
มีสี่
คนหนึ่ง
มีแต่ไม่ยิ่งเหมือนเลยบ่
ทั้งเบิด
ค่ะ
มีแต่ไม่ยิ่งเหมือนเลยบ่
ค่ะ มีแต่ไม่ยิงเบิดเลย
มีผู้ชายผู้เดียว
มีแต่อ๋อ
โอ้ยมันว่าเครื่องบินมันว่าเครื่องบิน หอเฮลิคอปเตอร์นะ
คนเขาสิถึงเนาะเฮ็ดจะได้ก็ถึงเด้อ
เฮ็ดได้จังไดเขาก็ถือคนเขาสิถือเนาะ
ใบสองใบเห็นบอกก็ถือจ่อย
เพิ่นฝันว่าเครื่องบินมาตกอยู่บ้าน ตอนนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับกำลังมาแสดงความดีใจนำอย่างหลายนะครับ นี่ครับ นี่คือพี่น้องเพิ่นเด้อนี่สามพี่น้องเพิ่นนี่สามพี่น้องคนนั้นแฟนเพิ่น
มามามาเร็วๆ
อ้าวแฟนเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวถ่าก่อนเนี่ย
อ๋อถาก่อนเอามันแสดงความดีใจกอดคอกันแก้มเบิ่งโอ้ย
ถ่าก่อนคนงานบ่ทัน
รู้สึกว่าหอมใช่ไหม
รู้สึกว่าหอมบ่
ธรรมดามือตบอกนะ
มีชาวบ้านมาแสดงความดีใจน้ำยางหลายเลยครับนี่ครับ นี่ครับ คนนี้กับพี่น้องเพิ่นเนาะเบิ่งเนี่ย โอ้
จ้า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 
โอ้ดีใจนำดีใจนำดีใจนำให้ลอตเตอรี่โซ่เบิ่งโซ่เบิ่งโอ้
โอ้ยตังค์แล้วนะคะแนนผัวแล้วนี่ดีใจกว่านะเนี่ย
นี่ครับรางวัลที่หนึ่ง คนถูกก็เป็นแผงลอตเตอรี่อยู่ข้างหลัง
โอ้ยบังหน้าเขา
โอ้
บอกให้โชว์เนาะ
โอ้โอ้ดีใจนำดีใจนำ